อีกไม่กี่ปีข้างหน้า คนอายุร้อยปี อาจมีหน้าตาเหมือนคนอายุ สามสิบถึงสี่สิบ ได้จริง บทสัมภาษณ์นี้ของเดวิดซินแคลร์ทำมาผมแทบบ้า เขาคือนักวิจัยระดับโลกจากฮาร์วาร์ดตัวพ่อของวงการชะลอวัย ได้กล่าวในรายการ Moonshot Podcast เอาไว้ว่าเขากำลังเริ่มทดลองเทคโนโลยีย้อนวัยทั้งร่างกายสำเร็จแล้วในหนู และกำลังเริ่มทดลองกับมนุษย์ในปี สองพันยี่สิบหก สิ่งที่เขาใช้ไม่ใช่ครีมทาหน้า ไม่ใช่โบท็อกแต่คือการรีเซ็ตของอายุเซลล์โดยตรง เขาเรียกมันว่า epigenetic reprogramming มันคือเทคโนโลยีที่สั่งให้เซลล์จำได้ว่าตัวเองเคยเป็นเด็กแค่ไหนแล้วย้อนกลับไปในจุดนั้นแปลว่าถ้าเกิดคุณอายุ เจ็ดสิบ แต่ว่าใช้เทคโนโลยีนี้ได้ ผิว ตา กล้ามเนื้อ ระบบเผาผลาญพลังงาน จะกลับไปคล้ายกับตอนอายุ สามสิบ อีกครั้ง เขาไม่ได้รออนาคต แต่กำลังเตรียมร่างกายของตัวเองให้แข็งแรง เพื่อรอวันให้เทคโนโลยีย้อนวัยจะมาเต็มรูปแบบ และนี่ก็คือสิ่งที่เดวิดทำทุกวันเพื่อชะลอวัยในระดับเซลล์ กินโปรตีนจากพืชและครีเอทีน ห้า กรัม เพื่อรักษามวลกล้ามเนื้อ เพราะกล้ามเนื้อคืออวัยวะที่ทำให้อายุยืน เข้าอินฟราเรดซาวน่าทุกเช้า กระตุ้น heat shock protein ซ่อมเซลล์เสีย และขับของเสีย ทำ fasting แบบ time restricted eating กินแค่ แปด ชั่วโมงต่อวัน เพื่อเปิดระบบ autophagy ล้างเซลล์เสื่อมออกทุกวัน Pulse rapamycin ปีละ สี่ ครั้ง ลดการอักเสบลึกในระดับเซลล์ โดยไม่กดภูมิคุ้มกันแบบต่อเนื่อง ลด บี ซี เอ เอ จากเนื้อสัตว์ เพื่อไม่เร่งการทำงานของ เอ็ม ที โอ อาร์ ที่เกี่ยวกับความแก่ นอนให้ได้ Deep Sleep ทุกคืน เพราะช่วงหลับลึกคือเวลาที่ร่างกายฟื้นฟูได้ดีที่สุด ใช้ Walking Desk เดินทำงานระหว่างวัน เพราะการนั่งนานเสี่ยงแก่ อ้วนเสื่อมเทียบเท่าสูบบุหรี่ ใช้ Red Light Therapy ทุกเช้า ฟื้นฟูพลังงานในเซลล์ผิว ลดอักเสบ ฟื้นผิวเสื่อม และถ้าเกิดคุณกำลังมองหาจุดเริ่มต้นที่ง่ายที่สุด แต่ไม่ต้องกินสารพัดเม็ด ไม่ต้องคิดสูตรเองให้ปวดหัว แบรนด์ DRO ตั้งใจรวมสารสกัดระดับเซลล์ที่นักวิจัยระดับโลกใช้กันจริง ไว้ให้คุณแล้วใน สอง สูตรนี้นูตาพรามชะลอวัยลึกในเซลล์ ฟื้นระบบชะลอวัยจากภายในกำจัดซอมบี้เซลล์ในร่างกาย Pycnotica ต่อต้านสารอนุมูลอิสระแรงสูง กระตุ้นการสร้างคอลลาเจน ช่วยให้ผิวใสออร่า ทั้งหมดคือสูตรชะลอวัยที่ได้รับแรงบันดาลใจจากแนวทางของ Anti Aging และงานวิจัยทางการจากแพทย์ทั่วทุกมุมโลก เพราะเราเชื่อว่าทุกคนควรเข้าถึงสิ่งดีๆ ได้ง่ายขึ้น โดยไม่ต้องเป็นนักวิทย์ ไม่ต้องมีงบหลักหมื่นให้เริ่มใส่ใจตัวเองตั้งแต่วันนี้ ก่อนที่ร่างกายจะเดินไปไกลกว่านี้ ให้ DRO เป็นผู้ช่วยคุณ ถ้าสนใจเริ่มดูแลตัวเอง กดทักข้อความมาได้เลย หรือกดที่ตะกร้าใต้โพสต์นี้